นะครับตัวนี้จริงๆสภาพเดิมของรถนี่ค่อนข้างจะสูงเลยที่ผมที่มาจะเป็นเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นพวกจานเบรก110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังเดินปลายไปได้เรื่อยๆพัน QS Motor แล้วก็เจ้าตัว สวัสดีครับ ANGTHONG EV SHOP ครับวันนี้พามาส่งงานเจ้าตัว SAGASONIC SA004N ที่เป็นตัวล่าสุดนะครับตัวนี้จริงๆสภาพเดิมของรถนี่ค่อนข้างจะสูงเลยที่ผมทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะเพราะมีการเปลี่ยนแปลงตัวแผงคอหน้าโช้คหน้าด้วยนะครับแต่คันนี้ลูกค้าสั่งจัดส่งมานะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าด้านบนเปลี่ยนตั้งแต่ชุดแฮนด์ลงมาจนถึงโหลดหน้าลงไป 2 นิ้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพวกรายการที่เปลี่ยนเนาะในที่มาที่เป็นเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นพวกจานเบรก แท้งหลอกนะครับแล้วก็ตัวโช้คนะฮะเปลี่ยนแปลงมาส่วนชุดหลังก็มาเลยให้มาดีเลยนะครับเป็น QS 3,000 วัตต์นะครับนี่เลยนี่ให้มาเป็น QS 3,000 วัตต์แบบนี้กล่องให้มาเป็น EM80 ตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วแล้วนะครับมาดูกันในเวอร์ชันนี้นะครับว่าหลังจากจูนรถแล้วคันนี้มีเปลี่ยนสายไฟเบรกเกอร์ด้วยนะครับกล่องเป็นกล่องเดิมเดี๋ยวเราลองให้ดูทั้งหมด3โหมดนะครับว่าได้ความเร็วอยู่เท่าไหร่นะครับอ้าวไป โหมดหนึ่งนะครับ48 49 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับโหมด1ในตัว SA004N คันนี้นะครับนิ่มๆสบายๆนะครับเดี๋ยวดูโหมด2อีกทีว่าจะได้ความเร็วที่เท่าไหร่ไม่ผมพยายามตั้งนะมันตั้งไม่ได้ได้อยู่6แรงม้านะครับแล้วก็ top speed อยู่ที่ 49.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปดูโหมด2กันนะครับโหมด2ฟืบ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ75 76 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสำหรับเจ้าตัวโหมด2นะเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ม้าอยู่ประมาณกี่ตัวนะผมไม่ได้เสียบสายวัดกระแสนะเนื่องจากแพ็ครถลูกค้าไปแล้วแรงดันมีอยู่90กว่าโวลต์นะครับเมื่อสักครู่นี้ตอนเริ่มที่โหมด1เนี่ยอยู่ประมาณ90กว่าๆตอนนี้ไฟเหลืออยู่ประมาณ90ถ้วนๆโหมด2 10แรงม้านะครับอยู่ที่ 76.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปโหมดสุดท้ายกันนะครับสำหรับเจ้าตัว SA004N คันนี้นะครับว่าจะได้ top speed เท่าไหร่ปื๊ดนะคาดหวังไว้100บวกบวกนะ100บวกบวกก็ถือว่าคุ้มค่าและสำหรับตัวรถนะครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังเดินปลายไปได้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ dyno ของร้านเราตั้งไว้ค่อนข้างจะแข็งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามหลักกลศาสตร์แล้วนะครับถ้าเกิดไปลงพื้นถนนมีแรงลมแรงต้านนะครับมีลักษณะของภูมิศาสตร์ถนนที่แตกต่างกันไปดังนั้นอาจจะได้ความเร็วบวกหรือลบไปมากกว่าที่เราทดสอบบน dyno ให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะมาดูครับ6แรงม้า10แรงม้าแล้วก็ 14.8 แรงม้าที่ top speed สูงสุด181 นิวตันเมตร114 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน dyno กราฟก็ประมาณนี้แบตตะกั่วกด7ก้อนนะผมลืมบอกเพื่อนๆไปคันนี้มีเพิ่มแบตตะกั่วไปอีก1ลูกด้วยนะครับก็เป็นระบบ84 โวลต์หรือว่า100 โวลต์ด้วยกันนะครับเวลาชาร์จแบตเต็มแต่ตะกั่วนะอย่างที่บอกแหละมันเต็มที่ก็อยู่ประมาณสัก97 98 99 ก็เรียกว่าแบตเตอรี่เต็มเช่นเดียวกันกับล้อ 3,000 QS Motor แล้วก็เจ้าตัว EM80 นะทำงานร่วมกันได้ประมาณนี้ ทรงก็หล่อๆประมาณนี้แล้วกันด้านหลังลูกค้ายังไม่ได้ทำแค่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะฮะกับรถราคาเริ่มต้นแค่ 20,000 กว่าบาท จัดชุดแต่งไปแบบนี้จดทะเบียนไม่ได้ SAGASONIC SA004N ยังไงทักไปคุยกันผ่อน EON Digital Your Cash ได้ 36 งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ